โอปอ โอปอ โอปอ
ฮัลโหล สวัสดี ก็ตอนนี้เป็นตีห้าของวันที่ยี่สิบ มีนาคม ก็คือ เอ่อ ง่วงมาก ง่วงแบบง่วงมาก แล้วก็ตอนนี้ ตัดภาพไปดูที่เพื่อนสาวของเรา อ่าหนึ่ง
ต้องแต่งหน้านะง่วงก็ต้องอดทน
เพื่อนสาวเราเต็มที่แค่ไหนดู ดู เลิศนะอันนี้ว่าไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่ชีบริงแล้วกันเนาะโอเค แต่ว่าตอนนี้เราง่วงมากไม่ไหวแล้ว โอเค เราขอไปทำธุระส่วนตัวก่อนเนาะ ความสวย ความสวยของเพื่อนฉัน อ่า สับสับหน่อย อ่ะสับสับอ่ะสับสับเออ เออ เออ อันนี้ก็คือเพื่อนของเราเอง เป็นคนที่สวยที่สุดในแก๊งแล้วอยากจะบอก สวยอันดับหนึ่ง สวยอันดับหนึ่ง <laughs> ก็คือความเลิกเนาะ เจ็ดโมงเก้านาทีเนาะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ออกเนาะ คือแบบวุ่นวายวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้เนาะ งงมากเวอร์ แต่คือทางเราเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แกแล้วแบบ อึดอัดมากคือแบบซื้อตัวเล็กบอกไซส์ผิด โอ้ my god คือแบบ อ๋อ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อ่ะสับสับจ้าอ่ะสับสับอ่ะสับสับอ่ะแม่สาว
ไม่เรามอสทำไมมอสน่าดีจังวะมันรอเราอะ
อ้าวมีความพัด เออ เออ สับสับ เออ สับสับ โอเค ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางแล้วทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่งานจ้า ตอนนี้เราก็ถึงงานเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้างานกันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ แม่นาง กรวี
เกือบเกือบค่ะผ้าถุงเปิดเมื่อกี้
วันนี้ให้ความสวยตัวเอง กี่คะแนนเต็มสิบ
โอ้สิบเองเหรอไม่พอ
รู้ อ่า อันนี้ก็อีกหนึ่งคนจ้า หนึ่งคนจ้า อ่า อันนี้อีกจ้า อ่ะเลิศนะ เลิศนะ วันนี้ให้คะแนนความสวยเต็มสิบกี่คะแนน
ไม่ไหวบอกไหว
ตอบไม่ตรงคำถาม
อะไรถามอะไรกูวะกูไม่รู้เรื่อง
กูถาม กูถามว่า วันนี้เต็มสิบให้กี่คะแนน
อ๋อคะแนนตัวเองเหรอคะ
ความสวยตัวเอง
อ๋อสิบเลยค่ะ
สิบเลยอันนี้ตอนนี้เรามาถึงที่งานแล้วทุกคน ถึงงานแล้วทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราขอเข้างานกันนะ ความสวยเนาะอันนี้บรรยากาศในงาน อ้าว อะไรยังไงจ๊ะ
ร้อน
มันอร่อยเนาะ
มันร้อน กินได้
ความสวย
ใส่ไว้เป็น behind the scene นะ
เออ โอ้บรรยากาศสวยมาก อ้าวอ้าวเขาไปเอาอะไรมาน่ะอ้าวยังไง อุ้ยคนสวย อุ้ยเจอคนสวยงงมาก
เดี๋ยวกูต้องพาไปกินข้าวสักหน่อยแล้ว
แกคือแบบน่ารักมาก ห้ามบ่ได้ ห้ามบ่ได้แต่
ทำไมรับไม่ได้
เพื่อนบอกว่าเลิกเจ็ดโมงเก้านาที
เจ็ดโมงเก้านาทีอยู่ในนั้น
เลิกกันตั้งแต่ตีห้าเจ้าคนสาว สุดท้ายเป็นจะได้ เก้าโมงเก้านาที ท่าไปเลยสองชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะถึง ในส่วนของการแห่ขันหมากจ้า เลิกเก้าโมงเก้านาทีนะจ๊ะตอนนี้เรากำลังเตรียมขบวนกันนะจ๊ะความพร้อมที่จะผ่านประตูวันนี้เป็นยังไงบ้างเพื่อน
ไม่ไหวบอกไหวค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไป ร่วมกันเดินขบวนเพื่อส่งผ่านเจ้าบ่าวให้เจ้าสาวนะจ๊ะ เอาละจ้าตอนนี้กำลังจัดแจงกันนะจ๊ะว่าใครถืออะไร
หน้าขบวนไปอีก
อันนี้คือความต้นกล้วยใดๆอ่าตอนนี้เพื่อนพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย
ประมาณหกสิบค่ะ
หกสิบใช่ไหมอ่ะคนหลังคนหลังคนหลังพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย
อะไรนะ
คนพร้อมพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย
เออสามร้อย
สามร้อย
หกสิบพอค่ะไม่ไหว
ไอ้ยาไอ้ยาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนะจ๊ะเจ้าบ่าวจ้ะ
เซฮายแล้ว เจ้าบ่าวเซฮายแล้ว
เซฮายสิ โอเคนี่เราได้ถืออันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
โอปอ โอปอ เอานะปิดประตูอ่ะ
ให้ผ่านไหมคะ ให้ผ่านไหมคะ
ปอจ๋า
เออ